สวัสดีครับเพื่อนๆเทรนเนอร์ชาวโปเกมอนโกทุกคนนะฮะวันนี้โหใส่หมวกพิกาจูนะฮะ อ่าพอดีวันนี้นะฮะมันถนนมันโล่งดีครับผมก็อยากไปเที่ยวดูสวนในเมืองบ้างนะครับ ก็ตอนนี้อยู่ สถานีรถไฟฟ้าสายสีแดงนะหลักสี่นะครับหลักสี่ ก็เดี๋ยวจะเดินทางนะฮะจากรถไฟฟ้าสายสีแดงหลักสี่นะไปลงรถใต้ดิน แล้วก็จะไปโผล่กลางเมืองเลยนะครับไปโผล่กลางเมืองเลยแล้วก็ ความตั้งใจของผมคือจะไปกิน อะไรนะก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่กับ ก๋วยเตี๋ยวสมองหมู <laughs> นะครับ ก็เดี๋ยวพาไปกินครับผมพาไปกินพาไปชมลังด้วยนะครับ นะฮะอ่ะแค่นี้ครับผม อ่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าผ่านโดยใช้แค่บัตรเครดิตนะเดี๋ยวลองดูมันมีช่อง นะครับที่จะเข้าผ่านโดยใช้บัตรเครดิตได้ ด้านโน้น อ่ะนี่ครับ มันจะมีช่องสำหรับบัตรเครดิตนะครับนี่อยู่ในระหว่างทดสอบ นะฮะ แต่ อ่าเข้าได้เลยสะดวกครับผม <laughs> เดี๋ยวเราจะเข้าไปในเมืองต้องไปขึ้นฝั่งนู้น
To Bang Sue Grand Station is arriving at platform two. Please stand clear of the platform edge.
ทุกคนเราจะไปต่อรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินนะ เอ็ม อาร์ ที นี่ เมื่อกี้ขาเข้านะอันนี้ขาออก เรียบร้อยครับโอ้โหใช้แค่บัตรเครดิต ก็ไปได้แล้ว อ่ะตอนนี้เราก็ออกมาจากสถานีสามยอดแล้วนะครับตอนแรกผมว่าจะไปกินอ่า อะไรนะ อ่าก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ก่อนแต่ตอนนี้เปลี่ยนใจแล้วผมจะไปแพร่งภูธรเพื่อจะไปกินอ่าก๋วยเตี๋ยวสมองหมูก่อนนะฮะ เพราะว่ากลัวหมด <laughs> นะครับผมโอเค อ่ะตอนนี้อยู่แถวถนน ลงท่านะ ก็ด้านขวามือด้านนู้นนะฮะ นี่ นะฮะจะเป็นสวน รมณีนาถนะฮะ น่าจะใช่นะ นะฮะสวนรมณีนาถก็จะเป็นรังอยู่ตอนนี้ไม่รู้รังอะไรนะครับ ก็เดี๋ยวจะเดินตามทางเก่านี่ไปก่อนนะฮะไปร้านเกาเหลาสมองหมู นะฮะเป็นร้าน เชลชวนชิมเจ้าแรก นะฮะ อ่าก็จะ เดินตามนี้ไปแหละนะฮะอยู่ใกล้สวนรมณี อากาศไม่ร้อนเท่าไหร่นะฮะ แต่ผมชอบตึกเก่าๆเหล่านี้จังเลยอะ ลงกลึง นี่ฮะเห็นป้ายไกลลิบๆนะฮะ สวนรมณีนาถ นะฮะเดี๋ยวไปอีกสิบสามนาทีเดินครับ อ่าทุกคนตอนนี้เราถึงถนนแพร่งภูธรแล้วนะ ก็เป็นเหมือน เมืองเก่าอะครับเหมือนบ้านเก่าแบบเออสวยดีคือผมเคยมาทีหนึ่งอะนะฮะแต่ว่าตอนนั้นไม่ได้มาทานนะครับ ก็เป็นบ้านแบบโบราณ น่าจะหลายยุคหลายสมัย ไม่รู้ว่า สมัยไหนนะครับ นี่ฮะมีร้านอาหารอยู่แถวนี้ นี่ฮะ ก็จะเป็นประมาณนี้ฮะทั้งแถบ เมื่อก่อนผมเคยมานะแล้วก็จะเป็นเหมือน เหมือนบ้าน ข้าราชการโบราณนะสมัยก่อน อ่ะเดี๋ยวเดินหาร้านก๋วยเตี๋ยวกันครับ เนี่ยหลงเข้ามานี่เป็นเหมือนอีกเมืองนะอ๋อนี่เป็นสถานีกาชาดที่สองเมื่อก่อนแถวนี้คงเป็น บ้านข้าราชการหรือขุนนางนะฮะ แล้วตรงนี้ก็มี นะเป็น หลังกระทรวงกลาโหม นะร้านน่าอยู่แถวนี้แหละนะเดี๋ยวลองหาดู อ่ะเจอแล้ว
ช่วงโปเกแดก นะครับโอ้โหนี่ครับลูกชิ้นมันสมองหมูไทยทำนะฮะเป็นเกาเหลาสมองหมู นะครับไทยทำนะฮะเป็นร้านที่มีป้ายเชลชวนชิมเจ้าแรกเลยนะครับนี่ตำรวจตำรวจก็มากินนะฮะก็เกาเหลานะครับเป็นสูตรแบบจีนแคะนะครับก็จะมีพวกของทอดนะฮะมีเต้าหู้ลูกชิ้นอะไรก็ว่าไปนะครับแต่ว่าที่นี่พิเศษก็คือมีสมองหมูนะฮะมันสมองหมู นะฮะใส่เข้าไปด้วยนะฮะนี่ก็คุณยายก็อายุแปดสิบกว่านะฮะขายมามากกว่าหกสิบปีแล้วนะครับที่ถามว่าทำไมต้องชื่อไทยทำนะครับเพราะว่า น้ำซุปหรือว่าสูตรเนี่ยนะฮะ คุณยายดัดแปลงนะฮะจนเป็นสูตรของตัวเอง นะฮะจนเป็นสูตรของตัวเองแล้วนะครับก็เลยไม่ใช่สูตรจีนนะฮะเพราะคุณยายเป็นคนไทยนะฮะก็กลายเป็น มันอะไรนะเกาเหลาสมองหมูไทยทำนะครับประมาณนั้นเลยนี่ฮะมาแล้วครับโอ้โหสมองหมูครับผมโอ้โหสุดยอดเลยครับนะฮะผมเป็นคนเหนือครับผมกินได้อยู่แล้วครับไม่มีปัญหานี่ก็บรรยากาศร้านนะฮะก็ยังเป็นไม้โต๊ะไม้เก้าอี้ไม้แบบโบราณอยู่นะครับที่ขายมานานแล้วนะฮะนี่เป็น ฝาผนังครับโอ้โหคนดังๆมากินเยอะมากรวมถึงนักชิมด้วยนะฮะและที่เด็ดของร้านฮะไม่อยากให้พลาดครับน้ำชาครับ <laughs> อร่อยมาแล้วนี่ครับเกาเหลาที่ผมสั่งนะฮะผมสั่งทุกอย่าง แล้วดูสมองครับ อ่ามันจะหอมนะฮะนุ่มรับรองนะฮะน้ำซุปเนี่ยหวานมาก นะฮะคือหวานแบบน้ำซุปนะหอมไม่มีกลิ่นคาวของเครื่องในเลยครับ นะฮะแล้วก็เวลากินนะโอ้โหเวลากินนะเคี้ยว คีบเครื่องไปนะจิ้มกับไอ้ อะไรนะ น้ำจิ้มของคุณยายที่ทำให้นี่นี่สมองครับสมอง <laughs> โอ้โหเป็นก้อนมาเลยครับนี่ผมสั่งมาแต่สมองอีกชามนึงนะต่างหากเลยนะครับจิ้มกับน้ำจิ้มของคุณยายนะอร่อยมากครับนี่ฮะอันนี้เซียงจี้ครับไม่มีเหนียวไม่มีกลิ่นเลยครับบอกไว้เลยนะครับนี่ฮะอันนี้ โอ้โหนี่ตอนมาใหม่ๆนะนี่น้ำซุปนะใสๆแบบนี้อร่อยจริงครับ อยากให้มาลองครับถ้าใครไม่อยากกินสมองหมูก็สั่งได้แต่อยากให้ชิมครับผม นะฮะนอกนั้นก็นอกจากเกาเหลานะฮะก็จะมีของแหนมนี่ฮะ นี่กุนเชียงครับทอดแบบแห้งๆเลย นะครับผมเอานี่มาดูกันอีกรอบครับนี่แบบจัดเต็มครับมันหอมอร่อยจริงๆนะอยากให้คนมาลองนะฮะคุณยายขายมานานแล้วฮะ นะครับก็อยากให้มาลองฮะร้านเชลชวนชิมเจ้าแรกที่แพร่งภูธรครับเกาเหลาสมองหมู จี้อร่อยมาก กินขาวไม่กินหวานสันดานไพร่ครับเดี๋ยวโหมาเจอร้านไอติมโบราณนะฮะชื่อร้านไอติมนัทณัฐพรนะฮะเป็นร้านแบบไอศครีมโบราณ นะฮะ ที่มีมานานแล้วด้วยนะฮะและนี่ที่ผมสั่งครับเป็นไอศครีมเอ่อ ข้าวเอ่อมะม่วงมหาชนกนะครับรสชาติแบบเปรี้ยวนำไม่หวานมากแล้วก็มีเนี่ยฮะข้าวเหนียวมะม่วงมาแล้วจริงๆเขามีไอศครีมอย่างอื่นด้วยนะครับเป็นไอศครีมกะทิช็อกโกแลตแล้วก็มีแบบ ไอศครีมชาเขียวที่มาจาก ญี่ปุ่นเลยนะคือเป็นชาเขียวจากญี่ปุ่นมาทำเป็นไอศครีมนะฮะอยากให้ทุกคนมาลองนะฮะที่แพร่งภูธรปากทางเข้าตรงกระทรวงมหาดไทยนะครับมาลองกันได้นะครับร้านไอศครีมณัฐพรครับผม ช่วงบุกรังโปเกมอน
สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนนี่ตอนนี้นะฮะหลังจากกินก๋วยเตี๋ยวอิ่มแล้ว ผมมาอยู่ที่สวนรมณีนาถแล้วนะครับ ก็ได้ข่าวที่สวนนี้เป็นรังนะฮะรังหมีรังหมีเท็ดดี้ เท็ดดี้เออร์ซ่านะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเจอหรือเปล่านะฮะ นี่เสานี้ น่าอยู่ข้างนอก ส่วนอันนี้น่าอยู่ตรงนี้แหละ นี่อันนี้ นะฮะอันนี้โอ้โห นะฮะ ช้างนี่ช้างนี่ ทำเสาจริงๆช้างทำเสาได้นะแต่ว่า มันอาจจะอยู่ในเซลล์เดียวกัน นะครับก็สวนรมณีนาถนะครับ ก็ ร่มรื่นดีนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตเดินรอบเล็กแล้วกันนะฮะ เดินรอบใหญ่จุกครับ เพิ่งกินข้าวมาอิ่มๆไม่รู้ว่าจะไปกินต่อไอ้ อะไรนะ ก็เดี๋ยวคั่วไก่ไหวปะ <laughs> นะฮะก็เนี่ยฮะ สวนโดยรวมก็เดินหนึ่งรอบผมว่าน่าจะหมุนหมุนเสาได้ครบ แล้วก็เนื่องจากมันเป็นรังหมีเท็ดดี้ด้วย นะฮะ นี่ ผมให้มันเชื่อมต่อใหม่แล้วกันเผื่อมันไปจับใส่หมีเข้า นะฮะ นะฮะก็มีคนมาใช้บริการโอ้โหแต่ขยะเยอะไปหน่อยนะ กินแล้วก็ทิ้งขว้างกัน นะฮะเนี่ยคนมารับ <laughs> มีอีกาเพียบเลย โอ้กาเต็มต้นเลย นะฮะกาบินโอ้โหกาเพียบ นะครับอ่านี่เจอละหมีเท็ดดี้ นี่ใช้นี่ด้วย <laughs> ไงล่ะครับโอ้โห นะฮะมันเป็นรังหมีนะ อ่าก็มีโอกาสเจอ shiny ได้ครับ นี่ shiny เลย หมีตัวแรก นี่ฮะ อู้ มาร์กไว้ก่อน นะฮะ อันนี้อะไรเอ่ย นี่นี่หอย หอยน่าอยู่ขวามือ นะฮะเป็นน้ำพุหอย น้ำพุหอยสัง นะฮะ นี่ นี่ฮะ ป๊อบ นะฮะก็จะตรงกับเสานี้ อ้าว
นี่เสานี้นะฮะ เห็นหอยอยู่ลิบๆนะครับ เดี๋ยวเดินอีกหน่อยนะฮะ ดูว่าจะได้ตัวอะไรบ้าง เปิดโปเกบอลไปด้วยดีกว่า นะฮะ ก็สวนมาออกกำลังกายได้นะครับร่มรื่นมีที่นั่งพักเยอะเลยนะครับ มีที่ออกกำลังกายด้วยนะฮะมีรอบใหญ่รอบเล็ก นะฮะมาเดินได้ใครอยู่ใกล้ๆ นะฮะออกกำลังกายไปด้วยจับโปเกมอนไปด้วยครับได้ใช้นี่ไปด้วยเหมือนผมเมื่อกี้ นะฮะ กลางวันก็ร้อนหน่อยนี่ผมมาเดินเที่ยงเลยนะเที่ยงเลย นะฮะเที่ยงสี่สิบสามนาที นะฮะ โอ้ปลาดุกปลาดุกวิชแคสตัวนี้ พี พี เก่งนะฮะ นี่ฮะ ก็เดินตรงนู้นมีสนามเด็กลงเด็กเล่น นี่มีเครื่องออกกำลังกายเต็มเลย นะครับ ก็เนี่ยฮะ เล่นโปเกมอนโกมันต้องออกมาเดินแบบนี้ นะฮะ ออกมาเจอโลกกว้างครับมาผจญภัยครับนี่ผมก็อยากรู้ว่าเฮ้ยมาเดินเที่ยวแบบ ฝรั่งเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ ฝรั่งเดินเที่ยวนะครับ บอกได้คำเดียว ร้อนชิบหาย <laughs> ร้อนจริง นะฮะ นะฮะเนี่ยฝรั่งเขาก็มาเดินไม่เห็นเขาบ่นเนาะผมบ่นจังนะ นะครับ วันนี้เดินไปเยอะฮะวันนี้เดินไปเยอะ ไข่ฟักแตกไปละ ใบหนึ่ง นะฮะตรงนู้นเป็นโอ้เหมือน ฟิตเนสนะ โอ้สมาคมยกน้ำหนักครับชมรมยกน้ำหนัก นะฮะ มาเนี่ยจริงๆมันน่าจะมีหมีหลายตัวนะครับแต่ว่าบังเอิญผมจับไปหมดแล้วนะฮะ โอ้นี่มีสนามบาส นะฮะ แล้วก็มีเสานี้ เสาเครื่องเล่น อ่าเครื่องเล่นน่าจะตรงนี้ นี่ฮะเครื่องเล่นเด็ก นี่สีเทาๆเขียวๆนะฮะ ไม่เห็นเหมือนเลยวะ นะฮะ อาจจะเปลี่ยนไปแล้ว นะ ฮะนี่ผมก็เดินสวนชาวบ้านเขาเลยนะ แล้วก็มี ยิม ให้ตีเล่นได้ นะฮะ ชื่อ Clock the Public Garden
นะฮะอ๋อเป็นอันหน้านู้น นะฮะเป็นอันข้างหน้านู้น นะฮะ เดินสวนกับชาวญี่ปุ่นเนี่ยฮะ เสาข้างหน้าฮะ ชาวญี่ปุ่นเขาชอบมาเดินนะ นะฮะลังมีเท็ดดี้ แต่หมีเราจับไปหมดแล้ว หรือไม่โปเกบอลก็จับไปหมดแล้วนะฮะแต่ได้ ใช้นี่แม่งเลยครับ นี่ฮะ เดินหนึ่งรอบเนี่ยพอดีเลยนะฮะหมุนเสาเก็บของนี่ได้ของเยอะเลย ถ้าใครแบบเดินไหวนะ เอ่อในส่วนนี้ก็เดิมทีเนี่ยน่าจะเป็น เห็นเขาบอกเป็นพื้นที่ที่สร้างตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้านะครับ เนี่ยฮะร่มรื่นทีเดียวนะ นะฮะร่มรื่นมาก เนี่ยฮะยังมีกำแพงเก่าอยู่เลย นะฮะแล้วก็กำแพงก็จะมี เหมือนเป็นป้อมปะนะฮะของยาม นะฮะเพราะว่าเป็นเรือนจำเก่า กำแพงจะสูงหน่อย นี่ฮะ ตรงนู้นก็คงเป็นฐานยามนะเป้านี่กำแพงหนามาก นะฮะ โอ้ย ผมกินเยอะไปหน่อย นะกินเกาเหลาสองชาม <laughs> นะอร่อยดีฮะเกาเหลาสมองหมู นะฮะ นี่นี่ก็จริงๆก็จะครบรอบแล้วนะเดินไปอีกนิดหนึ่งก็จะครบรอบแล้วนะครับ ก็ นี่ผมเดินมาให้ดูตรงนี้มันร่มดีนะฮะ ไม่ใช่หรอกผมจะลัด <laughs> นะฮะแล้วก็จะไปหาที่นั่ง <laughs> ร้อนฮะ ฝรั่งเดินเที่ยวบอกได้คำเดียวร้อนที่หาย นะฮะ คือถ้ามาเดินเย็นๆอะไรเงี้ยถ้าว่าบ้านผมแถวนี้นะ มาเดินออกกำลังกายเย็นๆนะหนึ่งรอบพอดีเลยสบายเลยฮะรอบมันสั้นมาก นะฮะ อีกาก็เยอะ เนี่ยฮะ โอ้ถ้าทุกคนเห็นข้างหน้านะ เนี่ยฮะเป็นน่าจะเป็นประตูเรือนจำเก่าแหละครับประตูก็ต้องมีหลายชั้นนะ อันนู้นน่าจะเป็นประตูนอกประตูในอะไรเงี้ยนะครับ เนี่ย เนี่ยฮะประตู อ่าอันนู้นที่นั่ง นะฮะ สวยดีฮะ ถ่ายรูปเก็บไว้
ถ่ายรูปไปหน่อยปั๊บ นะฮะก็เล่นโปเกมอนโกนะครับก็ต้องออกมาเที่ยวอย่างนี้แหละ นะครับ อ๋อผมน้ำหนักร้อยกว่านะ ยังออกมาเดินได้นะฮะตากแดดได้ นะฮะมีปัญหาเรื่องโรคเข่าเสื่อมด้วยนะครับ ก็จริงๆก็เดินรอบสวนไปสองรอบแล้วนะครับแล้วก็ เดินไปกินก๋วยเตี๋ยวเมื่อกี้อีกไปกลับก็เกือบสองกิโลแล้วนะครับวันนี้น่าจะ ขอดูก่อน วันนี้ เดี๋ยวนะ นะฮะ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ตอนนี้เดินไปประมาณ เจ็ดพันเก้าร้อย นะจะ แปดพัน ละฮะแค่แป๊บเดียว นะฮะ เป้าหมายของแต่ละวันคือ แปดพันเก้าร้อย นะครับ เนี่ยสวนเขาก็ ใหญ่โตดีนะ มีทางออกตรงนู้นหรือเปล่าผมจะได้เดินออกทางนู้น นะฮะ ว่าแล้วก็นั่งพักสักหน่อยดีกว่า นะฮะ นะฮะจริงๆเมื่อกี้ผมเดินก่อนสำรวจก่อนรอบหนึ่งแล้วนะเจอหมีไปแล้วสามตัวแล้วก็ มาเจอหมี นี่ นะฮะ ให้ดูให้ดู เนี่ยฮะเจอหมีนะฮะหนึ่งสองสามสี่แล้วก็ไชนี่อีกหนึ่งตัวนะครับ อืม มีสี่ดาวไหมไม่ได้เช็คเลย นะฮะ ไม่มีนะฮะ เนี่ยฮะ ก็เดินเก็บเดินเที่ยวได้ครับนี่สวนรมณีนาถนี่ครั้งแรกที่ผมมาเดินเลยนะ ก็ใช้ได้ครับร่มรื่นใช้ได้ทีเดียวแล้วเดี๋ยวผมจะไปสวนอื่นๆด้วยในโอกาสต่อไปนะ ถ้าใครชอบแบบให้ผมมาเดินสวนแบบนี้นะ อ่าแล้วก็อีกอย่างวันนี้นะฮะน่าจะเป็นวันสุดท้ายแล้วหรือเปล่า ของของไอ้แก๊งล็อกเก็ต นะฮะที่จะบุก นะฮะก็ตีเยอะๆครับเนี่ยโปเกมอนชาโดว์เอาไปใช้ได้ครับนี่เวลเมอร์ครับ เอาไปตีบอสตียิมเฝ้ายิม เท่ๆครับ ตีเวลเมอร์ก่อน นะฮะก็โปเกมอนน้ำนะฮะแพ้ไฟฟ้าเราก็ใช้ไฟฟ้าตีครับ เรียบร้อย นี่ฮะ พี่เคครับพี่เค อืม นะฮะอยู่แถวแถวสวนอยู่แถวแถวเสาชิงช้านะใกล้ดีโอสยามนะครับ เมื่อก่อนผมมาบ่อยมาที่ดีโอสยามบ่อย นะฮะ
มาที่ดีโอสยามบ่อยมาซื้อของครับเมื่อก่อนชอบมาซื้อของที่ดีโอสยามมาก แล้วก็จริงๆก็ ที่ที่อยากไปที่หนึ่งก็คลองถมนะคลองถมเซ็นเตอร์ แต่ไว้โอกาสหน้าดีกว่านะครับนี่ก็เที่ยงละ นะฮะอยากไปสองสวนเลยสวนลมกับ สวนรมณีนาถกับสรานรมนะฮะ ก็เป็นรังทั้งคู่สรานรมอาจจะเป็นโอกาสหน้านะฮะครั้งนี้ก็เอาที่นี่ก่อนแล้วกันนะฮะเดินไปสิบสามนาที จริงๆผมเดินเยอะกว่านั้นนะ เดินไปทั้งหมดสองรอบครับสองรอบก็เกือบครึ่งชั่วโมง นี่ฮะ นะสวนร่มรื่นมีเสียงน้ำ นะฮะ ลองไปหาสวนใกล้บ้านคุณครับไปเล่นบ่อยๆแล้วมันอาจจะเป็นรังก็ได้นะครับ ส่วนใครสวนใคร คิดว่าเป็นสวนแล้วเฮ้ยพี่มันเป็นสวนแล้วแต่ไม่มีรัง นะฮะ ลองปรึกษาได้นะฮะส่ง ส่งไลน์เอ้ยส่งอะไรนะส่ง ข้อความมาใน Facebook นะครับปรึกษากันได้ครับผมจะช่วยให้มันเป็นรังได้นะฮะ นะก็คือไปทำให้มันเป็นพื้นที่สีเขียวแต่ต้องคุยกันนะครับว่าตรงจุดไหนอะไรนะฮะ นี่ฮะเรียบร้อย นะฮะ เดี๋ยวผมขอเช็คก่อน อีเวนต์จะหมดในเจ็ดชั่วโมงนะครับ ทีมล็อกเก็ตก็จะหมดในเจ็ดชั่วโมงนะฮะก็เพราะฉะนั้นก็รีบๆนะครับ ใครยังไม่เคลียร์คือจริงๆไอ้ quest ไอ้ special quest ตรงเนี้ยนะครับ มันจะอยู่อีกอยู่ได้ยาวนะไม่มีลบนะครับแต่ว่า แก๊งล็อกเก็ตมันเกิดน้อยลงนะครับ ไม่เป็นไรฮะใช้ได้อยู่ นะฮะใครยังไม่เสร็จก็ไม่เป็นไรนะไม่ต้องกลัวเพราะว่า ในช่อง special เนี่ยมันจะไม่มีหมดอายุนะครับ แต่ถ้าเป็นช่องแรกเนี่ยมันมีหมดนะครับอันนี้ก็ Go Battle League ของผมเหลืออีกสิบสามวันต้องรีบละนะฮะนี่อยู่ด่านห้าแล้วครับ ไม่ได้เล่นเลยนะครับโอเคนะครับวันนี้ก็ ผมมาสวน มากินเกาเหลาสมองหมูนะครับได้กินแล้ว นะครับถ้าใครอยากมากินก็มาเช้าๆหน่อยอ่ะสมองอาจจะหมดนะครับ แล้วก็ อะไรอ่ะ ได้มาสวนรมณีนาถนะครับเป็นรังของเท็ดดี้นะฮะได้ shiny กลับไปหนึ่งตัวนะฮะได้ shiny กลับไปหนึ่งตัวดีงามมากนะครับ ก็เดี๋ยวถ้าไหวนะฮะจะไปกิน ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ต่อแต่ถ้าไม่ไหวคงกลับบ้านนะครับอาบน้ำนอน
<laughs> นะฮะยังไงก็ขอติดตามแล้วกันนะครับ จะทำช่องแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ไปหาที่ใหม่ๆ ถ้าใครชอบก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับ กด subscription ให้กันหน่อย กดกระดิ่งให้กันด้วยนะฮะ ถ้าแชร์ได้จะขอบคุณมากนะครับ ถ้าอยากสนับสนุนช่องนะฮะ มี ปุ่มขอบคุณนะฮะ สนับสนุนช่องได้ หรือนะฮะ ถ้าท่านอยากซื้อของนะออนไลน์นะ Lazada Shopee นะฮะ กดลิงก์ข้างล่างเลยครับ นะฮะ ท่านซื้อของคอมมิชชั่นบาทสองบาทจะเป็นของช่องนะฮะ มาสนับสนุนการเดินทางของผม นะฮะ เพื่อทำช่องโปเกมอนโกต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ นะฮะ ได้ชะนีไปหนึ่งตัวครับ นะฮะ ดีใจมากเลยแล้วได้มาสวนได้มากินนะฮะ ก็ ไว้แค่นี้สวัสดีครับ